นี่คือจิตวิทยาเดือดๆ ที่จะใช้เป็นปรัชญาแนวคิดไม่รู้จบได้ตลอดชีวิต ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่คุณอยากได้มันมากแค่ไหน แต่อยู่ที่คุณยอมเสียอะไรได้มากแค่ไหน เพื่อที่จะให้ได้มันมา ทุกคนอยากสำเร็จ อยากรวย อยากมีอิสระ อยากเป็นที่ยอมรับ อยากสร้างชีวิตใหม่ อยากลืมอดีตที่เจ็บปวด แต่นั่นเป็นแค่คำพูดที่พูดได้หมดทุกคน เพราะอยากมันพูดง่าย แต่การยอมเสียบางอย่างเพื่อให้ได้มันมา นั่นแหละคือสนามจริง คุณอยากได้มันมากแค่ไหน คุณอยากมีรายได้แบบ passive income แต่คุณแม่งยังดู Netflix ดูซีรีส์ทุกคืน คุณอยากมีธุรกิจของตัวเอง แต่คุณยังกลัวความว่าล้มเหลว คุณอยากเปลี่ยนชีวิต แต่แม่งยังคุยกับเพื่อนกลุ่มเดิมที่ดูถูกความฝันของคุณทุกวัน คุณอยากมีร่างกายที่แข็งแรง แต่ยังเลือกกินตามอารมณ์มากกว่าเป้าหมาย คำถามก็คือ คุณอยากมากพอที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมไหม หรือคุณแค่อยากในหัว แต่ยังรักสบายในตัวตน ความสำเร็จมันไม่ได้ถามคุณว่า คุณอยากแค่ไหน มันถามคุณว่า เฮ้ย มึงยอมเจ็บได้ไหม มึงยอมเหนื่อยตอนที่ยังไม่มีใครสนใจได้ไหม มึงยอมอดในวันนี้เพื่ออิ่มในวันหน้าหรือเปล่า มึงยอมตื่นเช้ากว่าเดิม ยอมฝึกมากกว่าเดิมไหม มึงยอมตัดความสัมพันธ์ที่ดึงมึงลงได้ไหม มึงยอมอยู่ในความเหงา ความไม่แน่นอนได้แค่ไหน ความสำเร็จคือของรางวัลของคนที่ยอมเสียได้มากที่สุดในสนาม ทุกอย่างในชีวิตคือการแลก คุณอยากได้อิสระเท่ากับคุณต้องแลกกับความไม่แน่นอน คุณอยากได้เงินเยอะเท่ากับคุณต้องแลกกับความเสี่ยง บวกการลงแรงจริง คุณอยากได้ความนับถือเท่ากับคุณต้องแลกกับความอดทน บวกกับการทำซ้ำ ไม่มีอะไรฟรีในจักรวาลนี้ แม้แต่ความสุขก็ต้องแลกด้วยการฝืนลุก จากหลุมที่เราเคยจม เก็บความจริงวันนี้ไว้ให้แน่น คนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้ม เพราะเขาไม่อยากสำเร็จ แต่เพราะเขาอยากสำเร็จ อยากสบาย ไม่อยากเสียอะไรเลย ไปพร้อมกัน นั่นแหละคือความสูตรพังของคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ล้มเหลว คำถามที่คุณต้องตอบกับตัวเองตรงๆนั่นก็คือ หนึ่ง ถ้าวันนี้คุณอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆ คุณจะเลิกอะไรได้ทันทีบ้าง สอง ถ้าความสำเร็จต้องแลกกับความกลัว คุณจะยอมเดินเข้าไปหามันได้ไหม สาม ถ้าต้องแลกมาด้วยการทิ้งคนบางคนไป คุณกล้าพอไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็อย่าหลอกตัวเองว่าอยากสำเร็จ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้ไม่ใช่คนที่อยากมากที่สุด แต่คือคนที่ยอมแลกได้ลึกที่สุดต่างหาก ขอสรุปคำเดียวครับ อยากมันไม่พอ ยอมเสียนั่นแหละคือของจริง